แผ่นรองเมาส์ เปลี่ยนแสงได้นะครับผมนี่มีหลายสีเลยนะครับผมเป็นสี RGB นะครับ เปลี่ยนได้เองออโต้แบบนี้เลยนะครับ สีสวยมากนะครับ แผ่นใหญ่ด้วยอ่ะเดี๋ยวลองกดดูนะครับว่ามีโหมดอะไรอีก ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นแบบกระพริบนะครับ นี่ RGB นะครับผม สีรวมกันนะอันนี้เป็นสีรวมกันอ่ะลองอีก ปึ๊บ โอ้อันนี้เป็นโหมดแบบว่าไม่เปลี่ยนแสงนะครับ มีสีแดงสีอะไรอีก สีน้ำเงินนะครับโอ้สีน้ำเงินสวยสวยสวย อันนี้ผมลองปิดไฟนะเพื่อจะได้เห็นแสงแบบชัดๆสีอะไรอีกสีเขียว สีชมพู โอ้สีอะไรเนี่ยสีฟ้าฟ้าเขียวๆหน่อย สีเหลือง สีขาว